5 สิ่งของต้องห้ามสำหรับโชคลาภและสิริมงคลในบ้าน ห้ามมีห้ามบูชาเด็ดขาด มาติดตามรับฟังค่ะ ท่านผู้ฟังคะ บ้านมิใช่มีเพียงแค่ความหมายว่าเป็นแค่ที่อยู่อาศัยทางกาย แต่รวมไปถึงเป็นที่พักพิงทางใจ บ้านจึงเป็นสถานที่ที่วิเศษสำหรับหัวใจของทุกดวงในบ้านค่ะ เพราะทำให้เกิดความรู้สึกอบอุ่นปลอดภัย นอกเหนือจากความน่าอยู่ ความสะอาด ความสะดวกสบาย ถูกสุขลักษณะทางกายแล้ว ความรู้สึกทางจิตใจก็มีความจำเป็นไม่ใช่น้อยค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เป็นสิริมงคล และสิ่งที่ไม่เป็นสิริมงคล ที่เชื่อกันว่าหากนำเข้ามาไว้ในบ้าน ก็จะขัดขวางโชคลาภเงินทอง ทำให้เงินทองรั่วไหล แม้ว่าผู้คนในโลกนี้จะมีวัฒนธรรมที่หลากหลาย แต่ก็เป็นที่น่าสนใจว่ามีหลายสิ่งที่คนทั่วไปต่างมีความเชื่อไปในทิศทางคล้ายๆกัน เกี่ยวกับสิ่งที่ไม่เป็นสิริมงคลต่อบ้านของเรา เพราะขัดขวางทางโชคลาภหรือนำเรื่องไม่ดีเข้ามาหาตัว ในการแต่งบ้านจึงควรระมัดระวังและหลีกเลี่ยงค่ะ วันนี้ขอแนะนำ 5 สิ่งของต้องห้ามสำหรับเรื่องของโชคลาภและสิริมงคลในบ้าน ห้ามมีห้ามบูชาเด็ดขาด มาติดตามรับฟังค่ะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง 1. สิ่งของเครื่องใช้แตกหัก สิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน กระเป๋าสตางค์ที่ฉีกขาด ย่อมทำให้เงินทองรั่วไหล ทั้งในความเป็นจริงที่หากใส่ธนบัตรหรือเหรียญต่างๆลงไปในกระเป๋าสตางค์ที่ชำรุดก็ย่อมตกหล่นสูญหายได้ง่ายค่ะ หรือหากจะมองในด้านของความรู้สึก กระเป๋าสตางค์ที่ฉีกขาดก็สร้างความหดหู่ไม่ใช่น้อย อีกทั้งไม่เป็นสิริมงคลต่อผู้ใช้ เงินทองที่สมควรเข้ามาก็กลับหล่นหายรั่วไหลออกไป ซึ่งสิ่งของเครื่องใช้แตกหักเหล่านี้อาจรวมไปถึงพวกเครื่องใช้เครื่องเรือนต่างๆที่ชำรุดเสียหาย เช่นพวกโต๊ะเก้าอี้ ถ้วยชามรามไห กระจก สิ่งของเครื่องใช้เหล่านี้หากเกิดแตกหัก นั่นแสดงว่าใช้งานไม่ได้แล้วค่ะ มีไว้ก็ไม่เป็นสิริมงคล ทำให้บ้านรกเสียหายเปล่าๆ สิ่งของต่างๆที่อยู่ในบ้านควรมีคุณค่า ไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งค่ะ เมื่อเกิดความเสียหายใช้การใช้งานไม่ได้ ก็สมควรที่จะกำจัดทิ้ง ดังปรัชญาอินเดียที่ว่า เมื่อมีพระพรหมผู้สร้าง มีองค์นารายณ์รักษา ก็ต้องมีพระศิวะด้านทำลายล้าง เพื่อสร้างสมดุลให้กับสรรพสิ่ง โดยเฉพาะสรรพสิ่งในบ้านที่ต้องกำจัดทิ้งเมื่อถึงเวลาอันสมควรค่ะ 2. ต้นไม้ที่ไม่เป็นมงคล ท่านผู้ฟังคะ บ้านกับต้นไม้ถือว่าเป็นสิ่งของคู่กัน บ้านที่ไม่มีต้นไม้ก็ย่อมหาความร่มรื่นไม่ได้ค่ะ บ้านจะเป็นบ้านที่น่าอยู่ ก็ต่อเมื่อมีสวน มีต้นไม้ มีดอกไม้ อย่างน้อยๆ ก็มีกระถางต้นไม้อยู่หน้าบ้านก็ยังดี เพราะต้นไม้ไม่เพียงแต่ให้ความร่มรื่นทางกายแก่มนุษย์เท่านั้น ยังให้ความผ่อนคลาย ความละเอียดอ่อนทางจิตใจแก่มนุษย์ด้วย ต้นไม้บางชนิดเมื่อปลูกแล้วมีความเชื่อว่าจะให้โชคลาภต่อบ้าน เช่นโป๊ยเซียนดาวเรือง ต้นนางกวัก ว่านรวยไม่เลิก ต้นออมเงินออมทอง ต้นเงินไหลมา และในทางกลับกันก็มีต้นไม้ที่ถูกเชื่อว่าเมื่อปลูกแล้วจะไม่เป็นสิริมงคลต่อบ้านค่ะ ดังนั้นก่อนจะหาต้นไม้มาปลูก ก็ควรพิถีพิถัน เพราะต้นไม้บางต้นเมื่อปลูกแล้วก็อาจจะให้โทษมากกว่าให้คุณ เช่น ต้นงิ้ว ต้นหลาโอน และต้นไม้ที่มีชื่อไม่เป็นมงคลเป็นต้นว่า ต้นจากต้นตะเคียน ต้นลั่นทม และเราขอแนะนำต้นไม้ที่ไม่เป็นมงคลที่ไม่ควรปลูกในบ้านดังนี้ค่ะ ชบา ในอินเดียตอนใต้ใช้ดอกชบาร้อยเป็นพวงมาลัยสวมคอนักโทษที่กำลังถูกประหารชีวิต จึงเชื่อว่าเป็นดอกไม้อัปมงคล กระทุ่ม ชื่อมีความหมายถึงการทุ่มหรือขว้างปา กล้วยตานี ถือว่ามีนางตานีปีศาจร้ายอาศัยอยู่ ไม่นิยมปลูกในบ้านค่ะ ต้นตะเคียน เป็นต้นไม้ยืนต้นที่เชื่อกันว่ามีผีนางไม้สิงอยู่ ต้นเต่าร้าง ชื่อออกไปในทางการหย่าร้าง ต้นชวนชม ต้นชวนชมเป็นไม้ประดับสวยงามที่มีความหมายไปในทางชักชวนให้เชยชม บ้านที่มีลูกสาวจะไม่ยอมปลูกต้นไม้ชนิดนี้เด็ดขาดค่ะ ต้นสนเชื่อว่าหากปลูกแล้วจะขัดสนไปตลอดชีวิต ต้นรักมีความเชื่อว่าจะทำให้ความรักยุ่งยากขึ้น และกลายเป็นคนมากรัก นอกจากนี้ยางของต้นรักยังเป็นอันตรายต่อผิวหนังด้วยค่ะ 3. รูปเคารพชำรุด ทั้งที่เป็นรูปเคารพทางศาสนา พระพุทธรูปเศียรหัก ไม้กางเขนชำรุด รูปหล่อเทพเจ้าแตกหัก นางกวักที่มีรอยบิ่น รูปหล่อศิลปะต่างๆที่มีรอยแตกหักเสียหาย รวมไปถึงฉากรูปบรรพบุรุษต่างๆ ย่อมยังความรู้สึกหม่นหมอง ไม่เบิกบาน ไม่เป็นมงคลต่อจิตใจ ยิ่งรูปเคารพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโชคลาภด้วยแล้ว ยิ่งไม่สมควรให้เกิดรอยชำรุด เพราะถ้าชำรุดก็อาจจะเกิดเรื่องสะดุดเกี่ยวกับทรัพย์สินและเงินทองค่ะ 4. สิ่งของที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความตาย ทั้งมนุษย์และสัตว์บนโลกใบนี้ ต่างก็เกลียดกลัวไม่ชอบความตาย มนุษย์ทุกเชื้อชาติศาสนา ล้วนถือว่าความตายเป็นเรื่องที่ไม่น่าพึงพอใจ ดังนั้นอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความตาย ก็อาจกลายเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็น ไม่เป็นมงคล รวมไปถึงเป็นสิ่งที่ขัดลาภเงินทองด้วยค่ะ คนที่เชื่อในเรื่องของโชคลาภ เขาจะไม่ทาบ้านสีดำสนิท เพราะจะทำให้เกิดความรู้สึกหม่นหมองคร่ำเครียด เป็นที่หวาดระแวง อย่าว่าแต่เงินทองจะไม่เข้าบ้านเลย แม้แต่เพื่อนบ้านก็จะผ่านไม่มีเอาดื้อๆ หรือแม้แต่ต้นไม้ที่ตายก็ไม่สมควรมีไว้ในบ้านค่ะ พวกไม้กระถาง ไม้เลี้ยงไว้ดูงาม หรือรวมไปถึงไม้ยืนต้นที่ให้ความร่มรื่นต่างๆ เมื่อเกิดเหี่ยวเฉาและตายไปในที่สุด ถือว่าไม่เป็นมงคล ไม่ควรเอาไว้ ซึ่งถ้าจะมองกันง่ายๆ โดยไม่ต้องเอาหลักความเชื่ออะไรมาจับ บ้านที่มีต้นไม้ที่ตาย ย่อมเป็นบ้านที่ขาดความเอาใจใส่ดูแล ไม่รดน้ำพรวนดิน มีความบกพร่องต่อหน้าที่ที่ควรกระทำ บ้านที่ขาดความรับผิดชอบต่อเรื่องง่ายๆภายในบ้านแบบนี้ ย่อมฝืดเคืองเรื่องทรัพย์สินและเงินทองได้ง่ายค่ะ หรือรูปปั้นที่เขามีไว้สำหรับการเซ่นไหว้ เช่นพวกตุ๊กตานางรำ รูปปั้นพ่อปู่ รูปปั้นพวกสัตว์สำหรับแก้บนต่างๆ ไก่ม้าลาย สิ่งเหล่านี้ไม่ควรนำมาไว้ในบ้านที่มีคนอยู่อาศัย เพราะไม่เพียงไม่เป็นมงคลแล้ว ยังอาจขัดโชคลาภสิ่งดีงามที่จะเข้ามาสู่บ้านของเราด้วยค่ะ และ 5 สุดท้ายได้แก่ชูชก พระมหาวุฒิชัย วชิระเมธี ผู้อำนวยการสถาบันวิมุตติยาลัยกล่าวว่า การปลุกเสกรูปชูชกขึ้นมาเป็นวัตถุมงคล สะท้อนให้เห็นถึงความเสื่อมของสังคมที่เห็นกงจักรเป็นดอกบัว โดยผู้สร้างชูชกผลิตคำอธิบายขึ้นมาอ้าง ว่าชูชกมีส่วนดีที่ทำให้พระเวสสันดรสำเร็จบำเพ็ญเพียรบารมี จนเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นเรื่องไม่สมเหตุสมผล และตีความหนังสือไม่แตก เพราะฉากสุดท้ายในชีวิตของชูชก หลังจากขอกันหาชาลีได้แล้ว ชูชกมาร่วมงานเลี้ยง แต่ท้องแตกตาย เพราะกินไม่รู้จักพอ ดังนั้นไม่ควรบูชาชูชก คนที่ควรบูชาคือพระเวสสันดร เพราะเป็นต้นแบบของผู้ให้ค่ะ ลำดับต่อไปมารับฟังการคำนวณเลขที่บ้านมงคลค่ะ เลขที่บ้านมงคลมาจากตีลักษณ์ทั้ง 8 หรือที่เรียกว่าปากัวในภาษาจีนนั้น เป็นแนวคิดเรื่องของธรรมชาติที่ถูกคิดค้นโดยฟูชี ซึ่งเป็นกษัตริย์องค์แรกในตำนานสามราชาห้าจักรพรรดิที่ปกครองจีนโบราณ เพื่อกล่าวถึงตัวแทนของธรรมชาติทั้ง 8 ก่อนที่ปัจจุบันจะใช้ในการอธิบายหลักฮวงจุ้ย โดยมีสัญลักษณ์แปดเหลี่ยม เพื่อใช้กำหนดทิศทางทั้ง 8 ด้วยตัวเลขตั้งแต่ 0 ถึง 9 ยกเว้นเลข 5 ดังนี้ค่ะ เลข 1 แทนด้วยทิศเหนือ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานและความก้าวหน้าในชีวิต ทำให้เจ้าของเลขนี้มีอุปนิสัยที่ขยันทำมาหากิน เลข 2 แทนด้วยทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรัก ทำให้เจ้าของเลขนี้มีความโรแมนติกยึดถือในเรื่องของความรัก มีคู่ชีวิตดี เลข 3 แทนด้วยทิศตะวันออกเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว ทำให้เจ้าของเลขนี้เป็นคนที่รักครอบครัว ให้ความสำคัญกับคนในบ้านเป็นอันดับหนึ่ง เลข 4 แทนด้วยทิศตะวันออกเฉียงใต้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินและทรัพย์สิน ทำให้เจ้าของเลขนี้หาเงินเก่ง คิดแต่เรื่องเงิน เลข 6 แทนด้วยทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการแบ่งปัน ทำให้เจ้าของเลขนี้ชอบช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ เลข 7 แทนด้วยทิศตะวันตก เป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็ก ทำให้เจ้าของเลขนี้มีนิสัยรักเด็ก ชอบดูแลเด็ก เลข 8 แทนด้วยทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเอง ทำให้เจ้าของเลขนี้เป็นคนฉลาด มีความคิดสร้างสรรค์ เลข 9 แทนด้วยทิศใต้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับชื่อเสียงและพลังงานอำนาจ ทำให้เจ้าของเลขนี้เป็นคนมีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักของใครหลายคน ในการคำนวณเพื่อหาเลขที่บ้านมงคลอยู่แล้วรวย ชีวิตดีขึ้น จะใช้วิธีการคำนวณโดยนำเลขที่บ้านทั้งหมดมารวมกัน จนเหลือเลขหลักเดียวค่ะ เช่นบ้านเลขที่ 99/99 เมื่อนำมารวมกันจะได้เท่ากับ 36 เมื่อนำ3กับ 6 มารวมกันอีก จึงได้เท่ากับ 9 ซึ่งเลขที่บ้านมงคลหมายถึง ความเป็นสิริมงคลความเจริญก้าวหน้า ผลรวมเลข 1 หมายถึงเป็นคนเก่งมีความเป็นผู้นำสูง เป็นคนที่มีประสิทธิภาพในการบริหารงาน และมีความเป็นผู้นำ สามารถจัดการเรื่องต่างๆได้ดี เลข 1 เป็นเลขธาตุไฟ ดังนั้นสิ่งของมงคลส่วนใหญ่ที่ใช้เสริมดวงชะตาในบ้าน จึงควรตกแต่งด้วยสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน ตามสีของธาตุน้ำ เพื่อให้บ้านมีพลังงานหยินและหยางที่สมดุลกันค่ะ ผลรวมหมายเลข 2 เป็นคนมีเสน่ห์น่าหลงไหล เป็นคนหน้าตาดี น่ารักสดใส โดยเฉพาะผู้หญิง เลข 2 เป็นเลขเกี่ยวกับธาตุน้ำ การตกแต่งบ้านด้วยของที่มีสีสันสดใส อย่างสีฟ้า สีน้ำเงิน สีคราม จะช่วยเสริมเสน่ห์ให้กับคุณได้ เลข 3 หมายถึงความขยันขันแข็ง ทำงานคล่องแคล่ว ผู้ที่มีผลรวมบ้านได้เลข 3 จึงเป็นคนที่มีพลัง มุ่งมั่นกับการทำงาน คล่องแคล่วและกระฉับกระเฉง เลข 3 เป็นเลขธาตุไฟ การตกแต่งบ้านด้วยสีโทนร้อน เช่นสีแดง จะช่วยเสริมพลังงานให้แก่คนในบ้านได้ค่ะ ผลรวมได้หมายเลข 4 หมายถึงการพูดดีเจรจาเก่ง มีสติปัญญา มีไหวพริบ ผู้ที่มีผลรวมบ้านได้เลข 4 เป็นคนพูดจาที่ไพเราะ มีวาทศิลป์ในการพูด และกล้าแสดงออก เลข 4 เป็นเลขธาตุไม้ ดังนั้นคุณควรทำบ้านให้ดูโปร่ง เพื่อรับเอาพลังงานเข้ามาในบ้าน ผลรวมเลข 5 หมายถึงอารมณ์ดี แก้ปัญหาเก่ง มีความฉลาดรอบรู้ ผู้มีผลรวมบ้านได้เลขที่ 5 จึงเป็นคนที่มีสติปัญญา มีไหวพริบดี แก้ปัญหาเก่ง เป็นคนใจเย็น เลข 5 เป็นเลขธาตุดิน การตกแต่งบ้านด้วยเฉดสีน้ำตาล หรือสีเอิร์ธโทน จะเสริมเรื่องสุขภาพและการเงิน ผลรวมเลข 6 หมายถึงความสงบร่มเย็น ผู้ที่มีผลรวมเลขที่บ้านได้เลข 6 จึงเป็นคนนิสัยเยือกเย็น มีจิตใจที่หนักแน่นและเชื่อมั่นในตัวเองสูง ซึ่งเลข 6 เป็นเลขธาตุน้ำ การตกแต่งบ้านด้วยการตั้งของใช้ขนาดเล็ก เช่นแจกันรูปปั้นจะเสริมเรื่องของสุขภาพ และดึงดูดทรัพย์ได้ดี ผลรวมเลข 7 หมายถึงความทุกข์ เพราะเลข 7 เป็นตัวเลขแทนของดาวเสาร์ จึงทำให้ผู้ที่มีผลรวมหรือตัวเลขนี้อยู่ในเลขที่บ้านที่เป็นคนคิดเยอะ อ่อนไหวง่าย พบเจอความลำบากตลอดเวลา แต่หากเจ้าของบ้านเลขที่นี้ขยันขันแข็ง มีความมุ่งมั่นตั้งใจ เมื่อประสบความสำเร็จจะเป็นคนที่สบายที่สุด เลข 7 เป็นธาตุดิน การตกแต่งด้วยของที่เป็นน้ำ เช่นน้ำพุ บ่อน้ำ จะช่วยเสริมเรื่องของสุขภาพและการงานได้ดีขึ้น
NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ